อยุธยาเลิศแล้วฟินดั่งสวรรค์ลอยลือ ประดับไฟตกแต่งล้านดวงเจิดจ้า ร้านรวงของกินรุ่งเรืองแห่ อยู่ใกล้ไกลให้รีบมา งานใหญ่ใจเมือง จัดทุกปีพี่เทพก็มาทุกปีแหละครับ พลาดได้ยังไงล่ะ งานใหญ่ขนาดนี้ ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยาเมืองมรดกโลก ปีนี้เขาจะยิ่งใหญ่จัดหนักจัดเต็มขนาดไหน เราไปชมกันเลยครับ เที่ยวอย่างเทพ เที่ยวกับพี่เทพ ประวัติศาสตร์ไม่มีน่าเบื่อแน่นอนครับ
บะหมี่เส้นสดผักตบชวานะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ
วันนี้พี่เทพก็มาดึกเลยนะครับ เพราะว่ากว่าพี่เทพจะเลิกงานเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้ว ก็อย่างที่รู้ๆกันแหละครับ กรุงเทพรถติดจะตาย กว่าจะมาถึงอยุธยาเนี่ยเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ พอมาถึงก็รีบหาอะไรรองท้องก่อนเลย ที่นี่ครับ ถนนกินเส้น เส้นเพียบสมชื่อเลยครับ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ เส้นขนมจีน มาถนนเส้นเนี้ยอิ่มเลย แต่ตอนที่พี่เทพมาคนเยอะๆนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกได้เนี่ยอยากกินทุกร้าน แต่ว่าขอไม่ถ่ายตอนกินนะครับ อาย <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็ชมวิววัดพระรามไปนะครับ โอ้ยวัดเนี้ยสวยนะ ดูเนี่ยพระปราง พระปรางต้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ย แล้วตรงเนี้ยเป็นที่เผาพระศพของพระเจ้าอู่ทอง โอ้ยเสียดาย เดี๋ยววันหลังพามาดูดีกว่า วัดเนี้ยยังไม่เคยมากันเลยใช่ไหมครับ ดูวิวตอนกลางคืนไปก่อนละกันนี่ งดงามมาก เดินทะลุถนนกินเส้นออกมานะครับ ก็จะเจอเนี่ยแหละครับ เป็นจุดที่เป็นงานกาชาดเป็นอะไรอย่างเงี้ย feel feel นั้นเลยครับ จะมีสลากมีอะไรขายด้วยนี่ จุดไฮไลท์ ตำรวจตกน้ำครับผม คนเยอะมาก ไม่รู้เขามาดูอะไรกัน
และอะไรอีกครับ และอะไรอีกครับ โอ้ยยังมีอะไรเยอะแยะมากมายเพียงท่าน เข้าไปในโรงพักแห่งนี้ อันนี้เขาเจอพิธีกรชุดแรก ครับ ถ้าเจอชุดสองชุดสาม ท่านจะหนาว
อ๋อ ตอนนี้พี่เทพรู้แล้วเขามาดูอะไรกัน <laughs> เขามาดูตำรวจตกน้ำแหละเนี่ยนะครับ ก็มาปาลูกบอลนะครับ สนุกดี ปิ้ว เฮ้ย <laughs> พี่เทพไม่ได้ปาหรอก พี่เทพเจ็บหัวไหล่ช่วงนี้ แล้วก็เส้นนี้นะครับ จะเป็นเลียบฝั่งบึงอันนี้อะไร ไม่ใช่วัดบึงพระราม <laughs> จะเป็นเลียบฝั่งของวัดพระรามนะครับ เนี่ยก็จะเป็นถนนนะครับ เลียบเข้าไปตรงออกทะลุไปตรงนู้นเลยที่ไปถนนออกไปทางหน้า วิหารมงคลบพิตรอะไรอย่างเงี้ยก็มาเดินช็อปชมวิวนะครับแล้วก็จะเห็นวัดไปด้วยอุ๊ยสนุกแล้วก็เป็นโซนที่พี่เทพชอบมากเพราะว่าของกินเยอะนะครับนี่พี่เทพก็ มองหาของกินตลอดมีข้าวโพดคลุกไปละสิบล้านนะครับลูกชิ้นปิ้งอีกสิบล้านนะนี่โอ้ปลาหมึกแถวบนน่ากิน หมูเด้งยังอยู่นะครับปีนี้เพิ่มขึ้นมาคือลาบูบูอุ้ยสติ๊กน่ารักอ่ะ อุ้ยอยากได้ แล้วไฟที่เนี่ยปีนี้เขาบอกว่าประดับตกแต่งถึงหนึ่งล้านดวงเลยนะครับนี่อันนี้ปาเข้าไปหมื่นดวง <laughs> ใครว่างมานับให้พี่เทพด้วย ว่าถึงล้านดวงหรือเปล่าแต่อันนี้สวยปีที่แล้วเป็นสุ่มไก่เนาะปีนี้เป็นม่านๆมา ของกินเพียบเหมือนกันครับร้านเนี้ย อุ้ยพี่คนนี้มาขายพัดเนาะนี่ไปอุดหนุนพี่เขาด้วยนะนี่ไฟตรงนี้ไฮไลท์เลยมันจะเป็นถนนที่เป็นเกาะกลางครับที่มีต้นสำฉาอะไรใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้ก็จะมีประดับปีที่แล้วเป็นแมงมุมเป็นอะไรอย่างนี้ปีนี้เป็นเป็ดเป็นปลาเป็นอะไรอันนี้อยากรู้คอนเซปต์ <laughs> นี่ดุกดิกได้ด้วยนะ ห้ามเข้านะจ๊ะตรงนี้แต่ปีนี้ทำไมมันแอบเล็กไม่เข้าใจเนาะ ปีที่ก่อนๆเหมือนจะอลังการ เดี๋ยวปีนี้เขาลดสเกลเข้าป่ะเพราะว่ามีงานสำคัญเนาะ หรือก็ลดสเกลลดแสงสีอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะเพื่อนๆบอกพี่เทพด้วยนะ นี่ปลาคาร์ฟอ๋อสีฟ้าเขาแทนน้ำป่ะ อีนกตัวนี้มีกิมมิกนะดูนะ นี่ อันแน่ ดูนี่ อืมถ้าใครถ่ายรูปมาแล้วมันหัวมันเปลี่ยนทิศไม่ต้องหลอนนะมันเป็นไฮดรอลิกนี่ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูอุโมงค์ไฟ signature ของงานยอยศยิ่งฟ้านะครับมีทุกปี และ signature อีกอย่างหนึ่งของงานยอยศยิ่งฟ้านะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับอุโมงค์ไฟนะครับนี่แหละมั้งที่เขาบอกว่าล้านดวงนะอุโมงค์นี้อุโมงค์เดียวน่าจะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดวง โอ้โหตาพล่ามากครับแต่ถ่ายรูปออกมาสวยจริงน่ารักอีกกบข้างหลังวีนอะไรไม่รู้ ดูสิครับคนเยอะมากก็สวยมากแล้วมีทุกปีอันเนี้ยถ่ายปีนี้ลงปีหน้ายังได้เลยครับโอ้โหแต่อลังการจริงนะต้องให้เขา แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับคือตลาดย้อนยุคนั่นเองนะครับก็แต่ก่อนเนี่ยจะมีกิมมิคกิมมิคก็คือจะเป็นการแลกเบี้ยหนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะไปซื้อของร้านนี้ก็จะยี่สิบเบี้ยสี่สิบเบี้ยก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้อย่างหนึ่งคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะแต่งกายแบบย้อนยุคนะครับ ซุกอะไรบ้างนะ อยุธยาบ้างโบราณบ้างไทยบ้างแล้วแต่สะดวกเลยนะครับแต่แต่นี้ยังยังไม่เห็น ใครแต่งอันนี้เลยอะไอ้ไอ้ผ้าสบายกับกางเกงยีนไอ้ไทยแลนด์ไทยแลนด์อะไรนั่นนะ พี่เทพหวังว่าจะมาเห็นคนแต่งกันพึบพับวันนี้ยังไม่มีวันนี้วันศุกร์ด้วยจะต้องวันนี้แหละวันเสาร์เออวันเสาร์นี้น่าจะมีเยอะ ผัดไทยเยอะมากครับเลือกได้เลยชอบแฉะน้อยแฉะมากชอบแฉะอะไรอย่างนี้อู้ก็สนุกดีอิ่ม เสียอย่างเดียวไม่มีที่นั่งกินน่ะก็ซื้อไปแล้วก็นั่งยืนกินยืนอะไรก็มาดูลิเกต่อไอ้ยี่ห้อไอ้เนี่ย ลิเก เขาเล่น เรื่องอะไรไม่รู้พี่เทพดูอยู่นานมากเขาเล่นสนุกนะไอ้เนี่ยแต่พี่เทพไม่รู้ว่าเขาคณะอะไรเล่นสนุกเลยแหละ <laughs> ขำเลย แล้วนางเอกอะฟังชื่อนางเอกดีๆนะอะ
เอากระดูกใส่โกรธไป ถ้าเช่นนั้น เสด็จพ่อน่ะขอเชนิสาให้เป็นคู่แต่งงานของเจ้า
อยุธยานะคะ นักร้องนำรำวงนางสาวไทยนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหก เรารับบทเป็นพระสวัสดิราชธิดาเนี่ยเป็นลูกของวีรสัตว์แล้วก็ยังเป็นแม่ของพระมหากษัตริย์อีกสองพระองค์ก็คือ
จะทำตามคำสั่งที่ส่งไป อยากจะเห็นพระสิริโฉมของ
พระน
อยากจะถาม ยกรู้ยกเป็นสาย
แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์จริงๆที่ห้ามพลาดมากๆเลยนะครับก็คือการแสดงแสงสีเสียงครับผมงานเนี้ยขอบอกเลยว่าพี่เทพไม่เคยพลาดสักปีเลยละครับความยิ่งใหญ่ของงานแสงสีเสียงต้องให้ที่นี่เท่านั้นครับแล้วก็ปีนี้นะครับเขาก็มาในคอนเซปต์อยุธยามหานครเกริกเกรียงไกรก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์องค์ต่างๆนะครับแล้วก็เหตุการณ์สำคัญของอยุธยานะครับไปชมกันเลยครับอันนี้แค่น้ำจิ้มนะพี่เทพตัดตอนพระสุริโยไทยมาให้ดูครับ
เมื่อทัพหลวงของอโยธยาเข้าปะทะกับทัพหน้าของหงสาวดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ทรงไสช้างเข้าชนกับพระเจ้าแปร
เป็นไงยิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะขอบอกเลยว่าของจริงมีให้ดูเยอะกว่านี้อีกครับแต่ว่า ไม่อยากถ่ายเยอะ <laughs> อยากให้มาชมด้วยตาของตัวเองนะครับก็มาชมกันได้นะบัตรไม่แพงมากนะครับ และปีนี้ที่พิเศษอีกอย่างนึงคือเขามีบินโดรนด้วยนะครับ โดรนเนี่ยเขาก็จะบินไปแล้วก็ไปแปลอักษรอะไรอยู่ข้างบน เออ ก็ ก็แปลกดีพี่เทพก็ไม่เคย เห็นกับตาเห็นแต่ในทีวีนะ พอมาเจอของจริงเนี่ยก็เออตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะ แต่ว่าถ่ายคลิปออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่สวยไม่จึ้งไม่อลังการที่ตาเห็น เพราะฉะนั้นต้องมาดูเอง เขาจะมีวันละสองรอบ น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งพี่เทพตอนนี้หลังแสดงเสร็จใช่ไหม หลังแสดงเสร็จเขาก็จะมีรอบหนึ่งไหม แล้วก็ก่อนการแสดงอีกรอบหนึ่งพี่เทพไม่แน่ใจเวลานะ เพื่อนๆเช็คอีกทีนะครับ นี่เขาก็จะอย่างนี้เลย โอ้ สวยดีสวยดีของจริง ดูดูทำให้งานมีอะไรขึ้นอีก งานใหญ่งานกว้างมากครับทุกคนหิวอีกแล้วพอได้กลิ่นข้าวหลามนะอยากกิน อันนี้อันนี้โอ้ไม่ใช่ร้านพี่เทพนะ <laughs> ต้องมาขอส่วนลดอันนี้ตอกเส้นฉ่ำมากสนุกดีครับ นี่คลาสสิกนะมุมเนี้ยก็เป็นมุมถนนที่เดินไปเห็นวิววัดพระรามนี่กบตัวเก่ามาถึงนี้แล้วนะ เออ อะไรก่อน <laughs> อันนี้พี่เทพกำลังจะเดินกลับรถนะครับพี่เทพเนี่ยจอดรถไว้ที่วิหารมงคลบพิตรด้านหลังนะครับที่เป็นห้องน้ำลานใหญ่ๆนู่นนะครับก็จะต้องเดินผ่านตรงนี้ก็ สวยดีเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่เทพก็แวะถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างๆของอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอู่ทองนี่คนเพียบตรงนี้อันนี้วันศุกร์นะคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พี่เทพว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆนี่มีไดไอซ์ เกิดมาไม่เคยสัมผัสไดไอซ์แบบนี้เลยนะครับนี่ตื่นตาตื่นใจมากนะครับเราคิดจากถึงนักร้องถึงอะไรอย่างงี้เนาะพอมาเจอเองก็เอ้ยเล่นสักหน่อย
ไฟไหม้ ไฟไหม้เหรอ
หนูหิวเหรอลูก
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ เหนื่อยเลย ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกก็ยังจึ้งเนาะยังทำไมกล้องเป็นแบบนี้วะ เออ ยังจึ้งก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมมากันนะเพราะแต่แค่สิบวันนะ สี่ทุ่มกว่าแล้วครับนี่ไงงานยังคึกคืนกันอยู่เลยครับ ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด subscribe ให้พี่เทพด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เทพขอตัวกลับบ้านก่อนนะว่าจะถึงบ้านกี่โมง <laughs> สวัสดีครับ